รีวิวกาแฟกดจากตู้นะคะ หน้าตาดีอันนี้ก็คือจะเป็น mint coffee latte ประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง นี่ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน นมมันเยอะไปอ่ะ มันก็ลาเต้เนาะ แต่ว่าความร้อนได้ มิ้นท์ไม่มี คือเราสั่ง mint coffee latte แต่มันไม่มีความเป็นมิ้นท์เลย มันอาจจะเกิดจากการที่เราสั่งแบบไม่หวานเนาะ มันก็เลยคือความหวานจากมิ้นท์มันน่าจะมาจากไซรัป ก็เลยไม่ได้รสชาติมิ้นท์มาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองสั่งใหม่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เอาไม่หวานเลย มันจะมีรสชาติอย่างไรบ้าง เราจะบอกว่าแก้วใหญ่มากอะ่ะ คือกินไม่หมดอะ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กระติกน้ำที่เราซื้อมานะ